กล้วยมันเล่นกับมด แตกหมด
กินข้าวครับกินข้าว
เจ้ากิน
มาครับ มากินข้าวครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้พอ เมื่อกี้พอกินข้าวนะครับ เอา ก็ให้เบิ่งว่าเรากินข้าวนะครับมัน นี่ นี่เรา นี่เราซื้อ นี่เราไปซื้อข้าวขาหมูมาเด้อครับ นี่ครับ ข้าวขาหมูครับข้าวขาหมู ข้าวขาหมูครับ จักใส่ผักผมยังบ่เห็นผักอยู่นี่ครับ <laughs> ข้าวขาหมูอิหยังบ่รู้คือกันครับ ซื้อมาแต่วันเว้นนะครับ หัวแต่ได้มากินครับ อันนี้เวลาประมาณสี่ทุ่มแล้วครับ เวลาประมาณสี่ทุ่มแล้วครับตอนนี้ มาครับแซ่บๆแซ่บๆนำกันครับแซ่บๆนำกัน เดี๋ยวผมแกะข้าวหนึ่งครับ มาแล้วครับข้าวขาหมูครับ ใส่น้ำจิ้ม ใส่น้ำจิ้มก่อนจักหน่อย อืม แม่นน้ำจิ้มเขาเอิ้นเขาเอิ้นเขาเอิ้นว่าน้ำซุปครับ น้ำซุป บ่แม่นน้ำซุปดอก ผมก็เว้าบ่ถูกคือกันนะครับ ผมหัวแต่ หัดเป็น YouTube ใหม่ใหม่ก็จั่งซี้ล่ะครับ เดี๋ยวแกะน้ำจิ้มใส่ก่อน ซิมเบิ่งว่าแซ่บบ่ห่านี้ เดี๋ยวลองลองลองซิมเบิ่งก่อนครับ มาบัดนี้ครับ ซิมเบิ่งก่อน ราดน้ำจิ้มจักหน่อย ราดใส่ข้าวจักหน่อย มา เตรียมรับประทานครับ กินได้ เดี๋ยวลองซิมก่อนครับ มาบัดนี้ อืม มันออกเค็มๆจักหน่อยไหมครับ คำโอโอครับ อืม แจ๋ว มาครับมา มาครับ แซ่บๆครับ อืม แซ่บหลาย มาครับมาต่อต่อครับต่อ อีกจักคำมันจักคำสองคำครับปิดคลิปแล้วครับ อืมผิดพลาดนิดหน่อยครับว่างั้นไฟดับครับ บ่เสียค่าไฟ มันเลยเป็นจั่งซี้ล่ะครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกแจ๋ว อืม มาครับมา อีกจักสองคำนะก็ไปแล้วครับ หากินนมต่อแล้วก็นอนนะครับ อืม มามา เอาเขาปลาแจ่มกันครับ อืม เรียบร้อยครับ เบิด บ่เบิดก็ไปกินมื้ออื่น โควิด ขอให้กินทีละน้อย กล่องหนึ่งนี่ได้ประมาณสามมื้อแล้วครับ ตั๋วแจ๋ว ไปนะครับ เดี๋ยวจะติดตามคลิปหน้าครับ